ช่วงนี้งามศิลป์ชีวิตงามจะพาไปฟังมุมความคิดของวิทิตนันท์โรจนพนิชนะครับที่อยากแบ่งปันประสบการณ์และแรงบันดาลใจถ่ายทอดสู่คนรุ่นใหม่ติดตามจากรายงานครับ
ความฝันจะเป็นจริงหากศรัทธาในความคิดและลงมือทำอย่างสุดความสามารถ วิทิตนันท์โรจนพานิชพลิกชีวิตจากผู้คร่ำวอดในวงการบันเทิงกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อจารึกในประวัติศาสตร์เป็นคนไทยคนแรกที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้สำเร็จ ค้นหาความท้าทายให้ชีวิตผ่านการแบกเป้ออกเดินทาง เป้าหมายแรกอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้สถิตเหนือจุดสูงสุดของยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก ล่าสุดปีนเขาพิชิตความสูงในโครงการ Seven Summit 7 ยอดเขาสำเร็จแล้ว ทั้งเอเวอเรสต์ เอลบรูส คาเทนพีระมิด วินสันแมสซีฟ คิริมันจาโร อคอนคากัว และเดนาลี ประสบการณ์ที่พบเจอในแต่ละทวีปล้วนเสี่ยงอันตรายจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด หากช่วยเปิดโลกมุมมองใหม่ที่ไม่เคยสัมผัส จนกลายเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกมากมาย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันสอนหลังจากที่ได้เดินทางและขณะที่เดินทางนะครับ มากมายมากเลยครับและสำคัญที่สุดคือผมอยากนำสิ่งเหล่านี้ไปถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังได้รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างผมเป็นคนที่ ชอบที่จะไปพบเห็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะฉะนั้นผมก็จะมองหาในสิ่งที่ผมไม่เคยรู้ นะครับผมชอบความสวยงาม พอเรียนศิลปะมานะครับผมก็รู้ว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนชอบความสวยงามผมก็ต้อง มองหาความงามแล้วก็ โดยเฉพาะนะฮะมองหาความงามในยามที่มันทุกข์เข็น ผมเชื่อว่าในความมืดยังมีแสงสว่าง ถ้าไม่เคยล้มเลยจะไม่เห็นคุณค่าของการที่จะไปยืนอยู่บนเส้นชัยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นครูสอนเราหมดเลย สำหรับผู้คนที่ ยังค้นหาอะไรอยู่เนี่ยผมจะบอกว่าวิธีการค้นหาข้อที่หนึ่งที่ดีที่สุดเนี่ยนะฮะ ค้นหาจากข้างในตัวเรานี่แหละ เพราะว่าเราอาจจะเห็นสิ่งอื่นนะครับใช่ครับสิ่งอื่นสามารถนำเราไปเจอตัวเราได้แต่อย่าลืมว่าทุกสรรพสิ่งที่ยิ่งใหญ่เนี่ยอยู่ในตัวเรา
ความฝันเสมือนขั้นบันไดสูงที่ต้องค่อยๆปีนทีละขั้น ความพยายามและมุ่งมั่นเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตให้ก้าวเดินถึงจุดหมายปลายทางอย่างมั่นคง หากมั่นใจในความคิดและกล้าเผชิญหน้ากับความจริง